มิดกว่านั้นมืดกว่านั้นสนอง จังไดก็สร้าง ให้ คิดภาวนาตรงๆให้ ภาวนาตรงๆไปเลยอย่างนี้นะ คิดตรงๆ ตรงๆก็คือ ร่างกายของเราเนี่ย ไม่ใช่เราหรอกอย่างนี้ เป็นหนัง เป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูก เหมือนพระอุปัชฌาย์ให้นี่บอกว่าผมขนเล็บฟันหนังนี่ นั่นเราบอกของจริงเลยให้ดูให้มันเป็นผมให้มันเห็นเป็นผมนั่นนี่นะ มันดับแล้วมาเอาไปเด้อเครื่องหนึ่ง มันหมดฐานหรือยังไง ผมขนเล็บฟันหนังนี่เกสาโลมานะขาตันตาตาโจนี่เราบอกความจริงบอกกรรมฐาน บอกบุญนี่แหละ แต่มันยากมากที่จะเข้าใจ แต่ไม่เข้าใจอะไรก็ตามเพ่งบ่อยๆเพียรบ่อยๆอย่าไปทิ้งหลักมันนี่แหละหลักภาวนานะ ผมขนเล็บฟันหนังนี่ บอกร่างกายบอกภายนอก บอกรูป ชื่อมันเหล่านี้ก็ยังไม่รู้เลย บอกรูปไม่ใช่บอกนาม บอกกายไม่ใช่บอกใจอย่างนี้นี่ เท่านี้ ก็งงแล้วสินะ เท่านี้ก็เข้าใจยากแล้วว่ามันง่ายสินะ มันบ่แตกฉานมันบ่รอบรู้ ถ้าจะพูดเข้าหลักมันก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่ ว่าตามหลักมันที่เป็นเพิ่ม ขึ้นมา ให้มันมีชื่อมันจะได้ขานชื่อได้ คือจะได้พูดได้จะได้บรรยายได้นะ จะอธิบายจะขยายความได้นี่ เรียกว่ากายานุปัสสนาสตินี่ ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ว่าผมขนเล็บฟันหนังอย่างเก่าอย่างนี้นะนี่ ถ้าแตกฉานมันก็พูดได้อย่างพูดเหมือนพูดอยู่เลยนี่ นี่ ไม่ใช่อย่างเก่ายังไงคนละชื่อนี่มันก็เถียงเลยถ้ามันไม่รู้นี่นะ ถ้ามันรู้มันมองรู้มองแตกฉานมองรอบรู้ ผมขนเล็บฟันหนังมัน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานสติอยู่ในกายเอาผมก็กาย ขนก็กาย เล็บก็กายฟันก็กายหนังก็กายเนี่ยมันก็กายตัวละอย่างที่นะ มูจักอีกงงอีกอย่างที่นะ ไม่ใช่เรื่องง่ายมันเรื่องกล้วยๆเรื่องตรงๆแต่มันไม่เข้าใจ มันไปยอมที่จะเข้าใจตามกระแสตามเขาว่าโน่นมันรุนแรงอยู่ที่โน่น มันไม่ยอมคิดไปตามความจริงไม่ยอมรู้ไปตามความจริง ตัวนี้ยากมาก มันเป็นอย่างของมันเองเป็นแล้วทำไมล่ะมันเป็นอย่างนี้ นี่ว่าให้มันชื่อใหม่ว่างี้นะ ชื่อเก่าคืออะไรคือผมขนเล็บฟันหนัง เอาชื่อใหม่ลองดูกายานุปัสสนาสติอย่างนี้เนี่ยการเขานั่นแหละอย่างนี้นะ เอาอีกไหมไม่ก็เวทนานุปัสสนาสติอย่างนี้นะนี่เห็นไหมมันก็มีในหลักเขียนไว้ กายานุปัสสนาสตินี่คือกาย นี่ เวทนานุปัสสนาสตินี่ คือใจอย่างนี้ก็ได้เนี่ย มันกล้าที่จะอธิบายกล้าที่จะพูด ซึ่งอยู่ในหนังสือไม่มีอย่างนี้ ทำไมกล้าพูดโอ้คิดแล้ว ภาวนาแล้วมันไม่หนีกันดอกมันอยู่นี่แหละอย่างนี้นะกลุ่มมันอย่างนี้นะ เวทนามันจับต้องไม่ได้เห็นไหมเวทนามันรู้สึกนี่รู้สึกเหมือนกับพวกใจพวกเดียวกัน นะ ใจมันจับต้องได้ไหม จับต้องได้แล้วมันมีไหมมีทำไมจับต้องไม่ได้ เนี่ยก็เถียงกันทั้งแหละทำไมเข้าใจมันก็เถียง ถ้าเข้าใจก็เข้าใจโอ้เข้าใจ เป็นที่เข้าใจไม่ต้องเถียง รู้แล้วทำไมไม่เถียงโอ้ยรู้แล้วจะไปเถียงทำไมเนาะ เถียงมันเมื่อยข้างกระไตอย่างรู้แล้วอย่างนี้นะ นั่นตัว เวทนานุปัสสนาสติ มันก็คือฝ่ายใจเป็นพวกของใจอย่างนี้ เวทนาคือรู้สึกก็ยังบอกว่าแปลว่ารู้สึก รู้สึกทางตาก็คือรู้สึกว่าเห็นนั่น นี่มันอยู่อย่างนี้ทุกคนอยู่อย่างนี้ทุกวันด้วย ตั้งแต่เกิดจนตายทำอย่างนี้ทุกคน ตานี่ใช้ทุกวันหูนี่ใช้ทุกวัน จมูกนี่ใช้ทุกวัน นอนอยู่ยังใช้อยู่ลมเข้าลมออกอยู่นอนหลับอยู่ยังใช้นั่นเห็นไหม ลมเข้าลมออกนั่นก็คือกายลมนั่นแหละคือกาย นี่ เสียงนั่นคือกายอย่างนี้แน่งงหมดเลยโมนี่ พูดจริงได้นี่ว่ากี่ตัวนี่ว่าหลอกลวงเลยแต่ว่าหูของจริงเลยอย่างนี้นะ โอ้โหอย่างนี้นี่อย่างนี้นะมันก็ว่าเลย <coughs> พูดจริงๆเลยบ่หูจักซ้ำว่าจริงจะได้แทนที่หูจริงบ่หูซ้ำแห่งงงไปกว่าเก่าแห่ง ทึบกว่าเก่าอย่างนี้นะ คันมันไม่เข้าใจถ้าเข้าใจมันจะแตกฉานมันจะรอบรู้ มันจะรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงมันจะขยายความได้เองอย่างนี้นะ <coughs> กล้าที่จะขยายความ กล้าที่จะพูดกล้าที่จะเทียบเคียงอย่างนี้นะเอามาเทียบเอามาเปรียบด้วย มันเป็นงั้นด้วยมันเป็นของมันเองตัว <coughs> เวทนานุปัสสนาสติสิ แต่สตินี่ double เสียเลย สติก็คือไม่ตายสติก็คือรู้นะ สติก็คือใจนั่นแหละอย่างนี้นะนี่มันพูดได้เลย สติคืออะไรคือใจใจคืออะไรใจคือรู้ รู้คืออะไรรู้คือเวทนาเนี่ย <laughs> โอ้เป็นตัวติบก็ได้อย่างสินะ ว่าถอยหลังก็ได้ว่าไว้หน้าก็ได้อย่างสินะมันเข้าใจ คือกันกับเกสาโลมานะขาตันตาตะโจนี่โอ้ถอยหลังในวัน ตะโจทันตานะขาโลมาเกสานั่น เพิ่นยังพาเว่าถอยหลังเข้าใจว่า นี่ คันที่เอาตัวอย่างของเพิ่นมาเอ่ยก็คือกัน เจ้าว่าถอยหลังคือกันข่อยก็ว่าถอยหลังได้เอื้อนนะจังนี้ <laughs> นั่นตัว <coughs> ผมขนเล็บฟันหนัง หนังเล็บขน ฟันผมมันคืออะไรแน่นะผมขน หนัง ผมขนเล็บฟันหนังเกสาโลมานะคาตันตาตะโจตะโจตันตานะคาโลมาเกสานี่ โอ้กลับไปก็มาซ้ำแล้วซ้ำอีกย้ำทืบอยู่หันทืบลงไปย้ำลงไปสินะ เพียงย้ำหนึ่งย้ำให้มันเจ็บ มันเจ็บจะมับสินะ มันฟูอยู่มันขยะขี้อยู่มันมอนแน่นมอนเจ็บสิย้ำลงไปสินะเข้าใจว่า มันบอกกับพระอาจารย์หนึ่ง <coughs> ย้ำลงไปทืบลงไปสินะเกสาโลมานะคาทันตาตาโจตะโจทันตานะคาโลมาเกสาว่าซั่น กายานุปัสสนาสติเวทนานุปัสสนาสติอย่างนี้ นี่ มหาสติปัฏฐานสี่ว่าซั่น ไป double อีกคือจิตตานุปัสสนาสตินี่ double แต่ธรรมาเนี่ยธรรมามันคือกันกับผมพูดเมื่อคืนนี่ธรรมานุปัสสนาสติ อะไรเป็นธรรมเป็นธรรมคือเป็นเช่นนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ท่านอาจารย์พุทธทาสว่าเป็นเช่นนั้นเองนี่ เอาไปเทียบกับคำว่าธรรมานุปัสสนาสติเทียบกับคำว่านิพพานก็ได้สินะ จิตเจตสิกรูปนิพพานอย่างสินะนั่น ผลของมันผลของงาน ผลของมันอย่างนี้นะ ธรรมนั่นคือ เว้าเรื่องนี้ละเป็นธรรมเบิด กายกระทำเวทนากระทำ จิตกระทำ ธรรมนั่นแหละกระทำเป็นสิ่งนั้นเป็นดับเบิล ธรรมานุปัสสนาสติ จิตตานุปัสสนาสติ เวทนานุปัสสนาสติกายานุปัสสนาสตินั่น มันก็แตกฉานไปเองมันทันตัว มันก็มองออกมองทะลุว่าอย่างหนอมันเป็นอย่างหนอเรื่องอย่างหนอ มันเรื่องเอียงกันแน่หนออย่างนี้นะ มันศาสนาเนี่ยมันเรื่องเอียงกันแน่หนอมันสิเจาะเบิ่งนะสิจิ้มเบิ่งนะสิโขลกสิสับเบิ่งนะ เสียมาต้มมาเจือนเบิ่งนะวาสนะจังสินะเข้าใจว่า จังสิมัน ซื่อบื้ออยู่หั่นจังสินะ เอามายองเบิ่งนะจังสินะ เอามายองเบิ่ง ตัว ธรรมะเนี่ยมันก็แตกฉานมันก็จะเข้าใจ เข้าใจแล้วมันก็เข้าใจอย่างสินะ มันต้องอย่างสิ มันก็ไปตรงกับคำว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามเรื่องเป็นจริงตามความเป็นจริงอย่างนี้นะ ว่ามันเพื่อพ้นทุกข์มันนี่พ้นทุกข์มันงมงายอีกแล้วบ้าอีกแล้วป่าเถื่อนอีกแล้วอย่างนี้นะ มึงสิพ้นทุกข์ไปแต่บ่พ้นบ่เดียวนี่ เหี่ยวบ่สุดบ่ทายบ่สุดบ่ กินข้าวบ่อิ่มบ่จังบ่พ้นทุกข์จังซี่นะ หลับตาแล้วมื่นบ่ขึ้นบ่ จังว่าบ่พ้นทุกข์จังซี่นะ หันใดเข้าแล้วมันออกบ่ได้บ่จังบ่พ้นทุกข์จังซี่นะ มันก็พ้นทุกข์บนตรงนี้ นั่นตัวแน่มันอธิบายไปได้หมดเลย กล้าท้าทายที่จะอธิบายเลยนั่นตัว มันอยู่ด้วยความพ้นทุกข์ ถ้าหายใจเข้าแล้วบ่หายใจออกนั่นละบ่พ้นทุกข์ละ มันพ้นทุกข์ละมันจึงหายใจออกได้ หายใจออกแล้วมันสืบโลกเข้าไปได้นั่นละมันพ้นทุกข์จังสิ รู้แจ้งจังสิบ่ได้บ่ท้าทายจังสิบ่ได้บ่ เห็นตัวมันก็จังปังจังปังไปโลดตัวมันก็มีทางของมันตัว นี่แหละคำว่าพ้นทุกข์ ไม่พ้นทุกข์ไปเสียสิที่เอาหยังไปพ้นทุกข์ทุกข์จังไหน เอาทุกข์ของผีพุ่นเอาทุกข์ของเทวดาพุ่น เอาทุกข์ของหยังเอาทุกข์ของต้นไม้ก็ได้โยทุกข์ของต้นไม้ คันไปฟันมันมันก็เหี่ยวแห้งลงโลดใบมันนั่นทุกข์ของต้นไม้อย่างว่า นั่นเอาไฟไปสุมมันก็ไหม้เลย เบิดขอนโลดนี่สินะเบิดต้นโลด นั่นทุกข์ของต้นไม้สินะ ทุกข์แนวนั้นบ่สิเอาทุกข์แบบใดจังก็สิพ้นทุกข์สินะ นั่นก็พ้นทุกข์ตัว พ้นทุกข์ของคนมันก็จังซี่แหละพ้นทุกข์ของต้นไม้ ทุกข์ของต้นไม้และพ้นทุกข์ของต้นไม้อย่างนี้นะ โอ้ยมันจะตายแล้วเอาน้ำมาหดตัวท่านเอามันเขียวขึ้นมาอยู่ซะแล้วนั่นมันพ้นทุกข์ของต้นไม้อย่างนี้นะ เมื่อหันจับตายว่าท่าน มันเป็นอย่างมันเหี่ยวแล้วมันเฉาแล้วว่าท่าน มันจะตายแล้วนะ คอยเอาน้ำไปหดมันเราเขียวขึ้นมาว่าท่านนั่นแหละพ้นทุกข์แบบต้นไม้ โอ้อธิบายอย่างไรก็ได้แต่คันมันเข้าใจเพราะไม่รู้เรื่องอย่างกันแน่ มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่สิตัว ต้น ที่เอาพ้นทุกข์ของงัวไม่รู้อ่อนก็ได้ เห็นไหมงัวไม่รู้อ่อนท้องแก่มันก็จะโอ้ย ลูกมันเด่นมันถืบอยู่หันตึงๆอยู่หันมันเป็นทุกข์ มันยากโอ้ย มันหนักก็หนักไปก็ลำบากนอนก็ลำบากเฮ็ดยังไงวะแต่มันหนัก ท้องมันที่ออกระบาดเนี่ยโอ้ยเจ็บท้อง มันนั่นแหละมันทุกข์ มันลูกมันออกมาแล้วพ้นทุกข์เนี่ยพ้นทุกข์ตั้งแต่งัวมันก็พ้นทุกข์ได้เลยงัวมีลูกมันก็ทุกข์ท้องมันใหญ่มันหนักท้องมัน เห็นบ่ คิดบ่ภาวนาบ่ ฮู้บ่จังซี่ตัว ฮู้จริงตามความเป็นจริงใช่ไหม มันทุกข์โคโลอยู่ในท้องมันเอาหยังแล้วมาใส่ในก้อนหินบ่ เอาออกแต่มาเอาออกบัวออกขุนแน่ ช่วงเรากูว่านี่วันตัวเนี่ย ช่วงไประยะหนึ่งก็ทุกข์มาอีก มันเกิดดับไงวะเกิดแล้วดับเกิดดับเกิดตายนี่ ตายแล้วเกิดจังสินี่พวกนี้ตายแล้วเกิดจังสินะ เดี๋ยว งัวแม่นั่นให้ยังไงแล้วเอามันมีทองอีกแล้วตัวใหญ่เราก็จะออกนั่นแหละ นั่นแหละมันเกิดแล้วเกิดใหม่แล้ว เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันก็ดับ สิ่งไหนเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ดับไปสิ่งไหนเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ตายไป มันก็ไปเทียบได้กับคำว่าอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์นั่นเห็นบ่ ไม่ยังบ่เป็นทุกข์ เป็นทุกข์คือทนอยู่ไม่ได้ ถ้าทนอยู่ไม่ได้ลูกงัวมันอยู่ในท้องแม่มันนั่นแหละแต่มันทนอยู่ได้ นี่มันทนอยู่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันทุกข์ ท้องใหญ่แล้วมันหนักมันก็ออกไปเนี่ย นั่นแหละทุกขังล่ะ ทุกขังอยู่ใส่ในเวลานั้นทุกขังมันอยู่ในท้องงัวพุ่นเข้าใจว่า โอ้ย มันคือแจ้งยังบัง ทุกขังในท้องคนมันก็ น้อยๆเอาเป็นสาวงามว่าซั่น งามตัวละจังสินะ แต่งตัวขึ้นให้งามว่าซั่นนะ ผมก็งามมันสินะ งามไปเบิดอรดเพิ่นงาม งามคือหลงเข้าใจบ่ งามคือตามเขาตามกระแสก็ได้ เพราะเขาว่างามจังซั่นว่างาม เบิ่งแต่เพิ่นไปจัดฟันว่าซั่น ปันยักษ์รถเขียวเพิ่นอ้าวยิงเขียวขึ้นแค่นสิงาม เพิ่นไปจัดฟันว่าซั่น เอาหยังมันได้ไปจัดฟันอยู่หั่น เขียวลืมๆอยู่เพิ่นว่าเพิ่นงามจัดฟัน นี่แหละตามกระแสเห็นบ่ ตามกันตามเขามันดีงามอีหยัง พุทธเจ้าว่าฟัน พี่มันบ่สวยบ่งามผมขนเล็บฟันเห็นบ่ เขายังว่าฟันงามไปจัดฟันให้มันงามพอดีเอ้ย โง่เอ้ยเส้นตัว เห็นบ่ บาดเขาว่าโง่มันเครียดซ้ำบัดนี้โอ้ยโอ้สารพัดอย่างเลยเดี๋ยวมันจะบ่เข้าใจนำเฮาแม่นบ่ ตัว บ่เรื่องเล็กน้อยเลยเรื่องธรรมะเนี่ย เรื่องยากยากคนทั้งหลายที่เข้าใจอย่างนี้ละ มีแต่มันไปตามกันมันหมู่มันหลายอย่างนี้นะ มันไปตามหมู่มันแหละอย่างนี้นะ ตัว คน คันว่าอยากทุกข์ท้องว่าซั่น ข่อยบ่มีข่อยมีท้องข่อยทุกข์น้ำท้อง ลูกอยู่ในท้องเนี่ยมันทุกข์บ่ มีความสุขสมมติลูกอยู่ในท้อง มันงามสมมติลูกอยู่ในท้อง ท้องดีๆงามๆไข่องปุ่งขึ้นมาย่างเอกเอ็นเอกเอ็นก้นงอลงห้องขึ้นมา ว่ากูจะอยากกูอยากตีนถ้ำขอเปล่าเนี่ยว่า นี่บ่สูงามว่าแต่นะ กูสมัครขี้เดียดแต่ได้ว่าแต่นะ ตะกี้มันโมยผัวมันงามอยู่ มันผัวไม่รู้เลย ท้องมันใหญ่มันโมยอยู่ก้นมันก็งอขึ้นไป กูอยากตีนถ้ำขอเปล่าเนี่ยว่าแต่ตัวได้ยินบ่โอ้ยเทียนก็ข้างได้ไหม ภาวนาก็ข้างในตัว มันยังถือพ้นทุกข์ตัว ภาวนาอย่างพ่อลอยๆเนี่ย ภาวนาให้มันเด็ดขาดไปหมดไหมสินะ เด็ดขาด มันทะลุไปโลด ให้มันขาดไปโลดตันตัว มันออกจากบ่มีคนบ่มีท้องมันก็บ่หนักท้องนี่ แค่อยู่สำบายบ่ได้ยากนำท้องท้องบ่ไข่ ท้องไข่มันบ่ปกตินั่นนั่นล่ะคนผิดปกติอ่ะ คือคนปกติก็ท้องบ่ไข่นี่แม่นบ่ล่ะ เวลาท้องไข่ท้องใหญ่ๆอึ้งลึงนั่นล่ะคนผิดปกติบ่คนปกติดอก คนนี่หยังคนไปซ่อนคนคนมันผู้เดียวตัว เอาหยังเข้าไปซ่อนอยู่หั่นเองน่ะ อยากบ่ แนวมันยากตัวนั้นยากแต่โตผู้เดียวก็พอแล้ว หนักแต่โตกับผู้เดียวเอาหยังมาหนักอีกแล้วเพิ่มเข้าไปอีกมันโง่แท้จังซี่น่ะโง่เอ้ยจังซี่ตัวแม่นบ่ เอาปั่นนั่นน่ะตัว น้ำใจค่อยว่า เวลาค่อยพูดว่ามึงเอาไปหยังเมียมึงหมดพวกน้องนุ่งพวก เมียมันบ่ได้บอกนำบ่เคยถามเมียมันจักเที่ย เมียบ่ได้ก็ตามบ่ถาม มึงเอาไปแกงกินเป็นบ่เมียมึงมาซะไหน ผมบอกแนวนี้โอ้คืองูกัดคองูไป แกงกินเป็นสมเมียคืออยากได้แต่ คือพากันไปเอาแต่พี่ มันผ้ามังผ้ามีผ้าลำผ้ารวยสมอหรือมันแกงกินกับเขาได้บอกอย่างสิได้ผมบอกว่าคือหมูนี่ผมเทศแปลกเวลาหลายจุดอยู่ตัว เห็นว่า มันแม่นของผมมันแกงกินบ่เป็นแม่นบ่หรอ มันแกงน้ำไม่คนตัวมันก็จึงเป็น มันไผมันแกงกินเมียเดี๋ยว มึงมาอย่างว่าตัดแกงกินบ่ไปเก็บน้ำใหม่มาหายานั่งมากขึ้นมันยังแกงกินเป็นแน่จังซี่ตัวเก็บเห็ดผอมา เก็บเป็นเพิงให้ละงงมาน่ะมันแกงกินเป็นนี่ไปหาเก็บเอาเมียมามันแกงกินเป็นแต่บ่ มันบ่แม่นว่าผมบ่ ฮะ ตัว ผมปั่น มันสิพามาภาวนาพอหย่อยๆหย่องๆมันบ่ได้มันบ่ได้ขาด เอานวลมันใส่ระดับแมคโครโลดตัว เนี่ยแน่บางทีขึ้นต้นไม้บางอย่างก็ล้ม รอตัวเห็นมันเหลืออย่างถึงตัว เด้อ โอ้ย มันโบเด็ดขาดโบไรเนี่ย มันต้องกล้าหาญร่านไส้ตัว เห็นบ่นักภาวนาพระกรรมฐานทั้งใดมันเว้ารุนแรงมันโต ไปสังเกตเบิ่งเลยพอรุนแรงเพราะมันข่มกิเลสฆ่ากิเลสของเพิ่น ฆ่าวิชาตัณหาของเพิ่นอย่างหลวงตามหาบัวนี่หลวงตามหาบัวเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นสำเร็จอรหันต์บ่ได้แต่บ่ผมบ่จักนำเพิ่นหรอก แม่นเพิ่นยังอยู่ว่านั่งเว้าให้ผมฟังอยู่ต่อหน้าผมก็บ่จัก หรือไปสิจักก็จักแต่ผมนี่บ่จัก ว่าไปสำเร็จหรือบ่สำเร็จ แม่นบ่ ไปสิจักนำเจ้า เจ้าเจ็บบ่ได้เจ้าปวดบ่ได้เจ้าอิ่มหรือเจ้าหิวไผสิจักนำเจ้ามันเป็นปัจจัตตังตัวเรื่องมื้อนี้สิไปบอกผู้อื่นได้บ่ เพิ่นบอกว่าข่อยนี่แหละสำเร็จอรหันต์ <laughs> อย่างว่า บอกให้ไผฮู้เนาะบ่มีไผฮู้ดอกจังซั่นนะ ฮู้แต่เจ้าผู้เดียวนั่นแหละของนี่มันของผู้เดียวของส่วนตัวตัว จังบ่งมงาย จังบ่ปัญญาอ่อนจังได้รับการศึกษาตัวจังเป็นบัณฑิตจังเป็นนักปราชญ์ตัว เข้าใจนะเฮ้ยเล่าพ่อเอวัง